สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคณิตศาสตร์น่ารู้เรื่องการบันทึกและการเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบนักเรียนก็จะสามารถ อ่านและเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาได้ค่ะ อ่านักเรียนมาดูเนื้อหาในวันนี้กันนะคะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงการบันทึกนะคะกิจกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่ระบุเวลานะคะ โดยทั่วไปจะประกอบไปด้วยชื่อบันทึกค่ะนักเรียน วันที่เดือนปศนะคะ จะอยู่ส่วนบนของบันทึกนักเรียนจำไว้เลยนะคะ เวลาจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ด้านซ้ายมือของบันทึก ส่วนกิจกรรมต่างๆนะคะ จะอยู่ด้านขวามือนะคะ ด้านขวามือของบันทึกนะคะ ที่รายละเอียดนะคะของบันทึกนะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้บันทึกนะคะ ดังนั้นสำหรับเนื้อหานี้ถ้านักเรียนยังมองไม่เห็นภาพนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ อ่าเดี๋ยวพวกเรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ บันทึกกิจกรรมของแก๊งลูกสัตว์นะคะ เห็นไหมคุณครูให้ลูกสัตว์มาเยอะแยะมากเลยนะคะ มีหมี มีหมีแพนด้านะคะ มีหมาป่า มีกระต่ายใช่ไหมคะ อ่านักเรียนดูนะ กรอบสีชมพูนี้นะคะ ก็คือบันทึกอยู่ด้านบนของ ของบันทึกใช่ไหมคะ อ่าเราเขาจะบ่งบอกว่าเป็นบันทึกเกี่ยวกับอะไร วันที่เท่าไหร่นะคะ เดือนอะไร และก็ปีพศอะไรนะคะ นักเรียนดูบันทึกกิจกรรมของแก๊งลูกสัตว์นะคะ ของแก๊งลูกสัตว์ เที่ยวชลบุรีนะคะ แก๊งลูกสัตว์กำลังไปเที่ยวชลบุรี วันเสาร์ที่สาม เอาขอโทษค่ะ วันเสาร์ที่สิบสามเมษายนนะคะ นักเรียน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ นักเรียนมาดูว่าณเวลาต่างๆที่เขาเขียนมาเนี่ย แก๊งลูกสัตว์เนี่ยเขาอยู่ที่ไหน เขาทำอะไรอยู่ณเวลานั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะ อ่า นักเรียนมาดูนะคะ เวลาหกนาฬิกานะคะ เขากำลังเดินทางนะคะ ออกเดินทางเลย กำลังจะออกเดินทางไปเที่ยวกันเลยนะคะ ต่อไปเวลาสิบนาฬิกานะคะ เขาเข้าชมพิ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแล้วนะคะ ตอนนั้นนะ ดังนั้นนะเวลาหกนาฬิกาเนี่ย เขากำลังเดินอยู่เดินทางอยู่ใช่ไหมคะ ในช่วงเวลาเจ็ดนาฬิกาเขาก็ยังคงเดินทางอยู่ แปดนาฬิกายังเดินทางอยู่ จนไปถึงเราไม่รู้ว่าถึงเวลาเท่าไหร่ แต่ณเวลานั้นเราเข้าชมนะคะ พิพิธภัณฑ์สวนสัตว์น้ำแล้วนะคะ ช่วงนั้นณเวลานั้น ต่อไป สิบสองนาฬิกาเนี่ยรับประทานอาหารนะคะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เล่นน้ำทะเลนะคะณตอนนั้นเล่นน้ำทะเลแล้วต่อไป ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะกลับบ้านนะคะดังนั้นนักเรียนมาดูนะก็คือหกนาฬิกานะคะหกนาฬิกาก็คือแก๊งลูกสัตว์ออกเดินทางไปชลบุรีนะคะต่อไป สิบนาฬิกานะคะเข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะแล้วก็ สิบสองนาฬิการรับประทานอาหารกลางวัน ต่อไป สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะแก๊งลูกแก๊งลูกสัตว์เนี่ยกำลังเล่นน้ำทะเลนะคะต่อไปณเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเขา แก๊งลูกสัตว์นะคะเขาเดินทางกลับบ้านนะคะเป็นไงคะนักเรียนอ่านอ่านได้ไหมคะไม่ยากเลยนะคะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับเรื่องเวลานะคะอ่ะนักเรียน อ่ะนักเรียนมาดูตัวอย่างข้อที่สองกันนะคะตัวอย่างข้อที่สองเนี่ยคุณครูจะให้อะไรคะให้เวลาบนหน้าปัดนาฬิกานักเรียนดูนะแล้วให้กิจกรรมนะคะก็คือมีรูปภาพทั้งหมดสี่กิจกรรมนะคะกิจกรรมแรกนักเรียนกำลังโบกมือ bye bye แล้วก็มีรถกำลังจะขึ้นรถไปไหนสักที่หนึ่งต่อไปกิจกรรมที่สองนะคะก็คือนักเรียนเป็นไงคะน่าจะไปเที่ยวสวนสัตว์แน่เลยต่อไปรูปที่สามนะคะในนาฬิการูปที่สามนะคะตอนนั้นมีรูปอาหารมีรูปอาหารมีรูปผลไม้แน่นอนค่ะน่าจะรับประทานอาหารกลางวันแน่เลยค่ะต่อไปรูปที่สี่ก็คือเป็นไงคะน่าจะกลับบ้านหรือเดินทางกลับถึงโรงเรียนอะไรสักอย่างนะคะเดี๋ยวนักเรียนไปดูนะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังตั้งใจฟังพร้อมหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วมาดูกิจกรรมแรกกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวนักเรียนช่วยคุณครูดูนะคะว่ากิจกรรมแรกณเวลาเราต้องเขียนเวลาด้านซ้ายมือนะคะตรงนี้เราจะเขียนเป็นเวลาต่อไปตรงนี้เราจะเขียนด้านขวามือเราจะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะคะอ่ะซ้ายมือของเรานะคะเวลากิจกรรมแรกเลยก็คือเวลา เข็มสั้นชี้เลขหกเข็มยาวชี้ที่เลขสองนะคะ เข็มยาวชี้ที่เลขสองอ่ะเราเริ่มนับที่เข็มยาวชี้ที่เลขศูนย์เลขสิบสองถูกไหมคะอ่ะถ้าเราเริ่มเดินก็คือเข็มเข็มยาวเริ่มเดินช่องละห้านาทีถูกไหมอันนี้ทบทวนนะคะต่อไป เข็มยาวชี้ที่เลขสองหมายความว่าเดินทางมาเท่าไหร่คะสิบนาทีนั่นเองค่ะส่วนเข็มสั้นก็คือหกนาฬิกาแน่นอนเพราะเป็นช่วงเวลากลางวันนะคะหกนาฬิกานะคะหกนาฬิกาสิบนาทีนะคะเป็นช่วงเวลาของนาฬิกาที่กำลังบอกอยู่ตอนนี้นะคะนักเรียนกำลังทำอะไรคะโบกมือ bye bye เอ๊ะ bye bye แน่นอนค่ะกิจกรรมนี้ต้องเป็นไงคะขึ้นรถนะคะขึ้นรถไม่รู้ขึ้นรถไปไหนครูว่าขึ้นรถไปเที่ยวแน่เลยใช่ไหมคะอ่าต่อไปณเวลาที่สองค่ะนักเรียนสักพักหนึ่งเวลาเขาจะเดินทางไปที่เจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีเห็นไหมคะเข็มยาวก็เดินทางมาอยู่ครึ่งหนึ่ง นะคะครึ่งหนึ่งก็คือสามสิบนาทีส่วนเข็มสั้นนะคะอยู่ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขแปดซึ่งยังไม่ถึงเลขแปดนะคะนักเรียนจะอยู่ตรงกลางพอดีเลยดังนั้นเราเวลาเราอ่านเราต้องอ่านเจ็ดนาฬิกาก่อนนะคะเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอยู่ตรงไหนคะอ่าเป็นไงคะเข้าชมสวนสัตว์แล้วตอนนั้นนะคะเพราะว่าซูซูคือสวนสัตว์นะคะเรากำลังเข้าชมสวนสัตว์นะเวลานั้นต่อไปเวลาที่สามนะคะกิจกรรมที่สามนักเรียนดูนะ อ่ากิจกรรมที่สามเข็มสั้นชี้ที่เลขสิบสองเข็มยาวก็ชี้ที่เลขสิบสองเหมือนกันณเวลาตอนนั้นบ่งบอกถึงเวลา สิบสองนาฬิกาถูกไหมคะสิบสองนาฬิกาหรือบ้านเราเรียกว่าเที่ยงตรง กลางวันแล้วเที่ยงแล้วแม่บอกว่าเที่ยงแล้วใช่ไหมคะเป็นไงคะเที่ยงแล้วต้องทำยังไงเอ่ย เที่ยงแล้วก็คือสิบสองนาฬิกาเที่ยงแล้วต้องรับประทานอาหารกลางวันถูกไหมคะมีอาหารอยู่เห็นไหมในรูปก็คือรับประทานอาหารกลางวัน ต่อไปกิจกรรมที่สี่นะคะเวลายังไงคะ อ่าเวลาก็เดินทางมาเรื่อยๆเข็มสั้นก็เดินทางมาจนถึงใกล้จะถึงเลขสี่แต่ยังไม่ถึงเลขสี่นะคะถ้าถึงเลขสี่เข็มยาวต้องชี้ที่เลขสิบสองพอดีเป๊ะ ตอนนั้นถึงจะเป็นเวลาเท่าไหร่คะสิบสองแล้วตรงนี้ต้องเป็นสิบอะไรคะสิบสาม สิบสี่ใช่ไหมคะแล้วก็สิบเท่าไหร่คะสิบห้า นะคะนักเรียนยังจำได้ไหมเวลากลางวันต้องนับเพิ่มนะคะสิบห้าแล้วสิบเท่าไหร่คะสิบหกอ่าแต่ตอนนี้เวลาของเราถึงสิบหกหรือยัง ยังนะคะยังเพราะว่าเหลือเวลาอีกห้านาที ดังนั้นณเวลาตอนนี้เราก็เริ่มนับค่ะห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบตรงนี้สามสิบนะคะได้ชี้ที่เลขหก สามสิบนาทีต่อไปสามห้า สี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้าเอ๊ะมาถึงตรงนี้คือเวลาเท่าไหร่คะห้าสิบห้านาทีค่ะแล้วเข็มยาวเรายังไม่ชี้ที่เลขสี่ดังนั้นเข็มยาวของเข็มขอโทษค่ะเข็มสั้นของเรายังคงอยู่ที่เลข สามแต่เกือบถึงเลขสี่นะคะเวลาของเรายังคงเป็น สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะนักเรียน สิบห้านาฬิกานะคะห้าสิบห้านาทีอีกห้านาทีก็จะกลายเป็น สิบหกนาฬิกาแล้วใช่ไหมคะอ่าเป็นไงคะณเวลานั้นก็เดินทางกลับนะคะเป็นไงบ้างคะ สำหรับเรื่องนี้คุณครูคิดว่าไม่ยากสำหรับนักเรียนนะคะเพราะว่าอ่าเป็นการบันทึกกิจกรรมให้นักเรียนนึกถึงตอนที่นักเรียนไปทัศนศึกษาใช่ไหมคะเวลาคุณครูนัดนักเรียนบอกว่าให้นักเรียนมาเจอกันที่รถณเวลา เจ็ดนาฬิกาใช่ไหมคะอ่าให้นักเรียนมานัดเจอคุณครูที่รถ เจ็ดนาฬิกา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนักเรียนขึ้นรถเพื่อไปทัศนศึกษานักเรียนก็เดินทางเดินทางเดินทางพอไปถึงปุ๊บนักเรียนก็แวะนะคะแวะแวะพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างเข้าชมสวนสัตว์อะไรสักอย่างแล้วก็ตอนเที่ยงครูก็ สิบสองนาฬิกานักเรียนก็รับประทานอาหารอ่ะอันนี้ก็จะเป็นชีวิตที่เวลานักเรียนไปทัศนศึกษาให้นักเรียนนึกถึงเวลานักเรียนทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูสอนสองแบบนะคะโดยการอ่านอ่านและก็บันทึกนะคะแล้วก็ดูดูนาฬิกานะคะแล้วก็บันทึกเป็นกิจกรรมนะคะไม่ยากเลยค่ะนักเรียนครูเชื่อว่านักเรียนป .สาม โรงเรียนบ้านหนองว่าชมัยนุกูลของคุณครูต้องทำนะคะต้องทำได้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ฝากการบ้านนะคะเดี๋ยวเราไปดูการบ้านกันค่ะ อ่านักเรียนดูการบ้านในวันนี้นะคะก็คือ การบ้านหน้าแปดสิบสามอ่านักเรียนเปิดไปพร้อมคุณครูก่อนค่ะการบ้านหน้าแปดสิบสามนักเรียนดูนะคะเขาให้เราอ่านอะไรคะอ่านกิจกรรมนะคะอ่านกิจกรรมในตารางนะคะแล้วตอบคำถามทั้งหมดหกข้อด้านล่างง่ายมากเลยค่ะถ้าเขาถามหาเวลานักเรียนก็ตอบเป็นเวลาถ้าเขาถามหาว่าณตอนนั้นน่ะกำลังทำกิจกรรมอะไรอยู่ให้นักเรียนตอบเป็นกิจกรรมนะคะนักเรียนสามารถดูเวลาด้านซ้ายมือและกิจกรรมด้านขวามือไม่ยากเลยแล้วมันมีอยู่สองวันนักเรียนดูนะวันที่ยี่สิบและวันที่ยี่สิบเอ็ดนักเรียนดูว่าเขาถามหาวันไหนนะคะง่ายมากเลยค่ะนักเรียนถ้านักเรียนอ่านหนังสือออกรับรองนักเรียนทำได้แน่นอนค่ะ ต่อไปหน้าแปดสิบสี่นะคะหน้าแปดสิบสี่นะคะคุณครูให้รูปกิจกรรมมาหกกิจกรรมค่ะแล้วแต่ละกิจกรรมครูจะบอกว่าเหมือนรูปที่หนึ่งนะคะเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกำลังออกเดินทางใช่ไหมคะนักเรียนก็นำมาเขียนในตารางด้านล่างนะคะตารางบันทึกกิจกรรมการไปทัศนศึกษาณวันที่เท่าไหร่คะยี่สิบห้ากรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนักเรียนดูมีทั้งหมดหกบรรทัดนะคะอ่าบรรทัดแรกครูเขียนให้เรียบร้อยแล้วก็คือ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีออกเดินทางนะคะส่วนบรรทัดที่สองนักเรียนก็ดูกิจกรรมขวามือเลย อ่ะเจ็ดนาฬิกาแล้วก็กลายเป็นบรรทัดที่สองก็เขียนว่าเก้านาฬิกานะคะนักเรียนดูนะขวามือนักเรียนไปดูรูปที่ขวามือนะเก้านาฬิกาตรงนะคะเก้านาฬิกาไม่มีนาทีนะเวลาเราเขียนเราก็เขียนเก้านาฬิกานะคะเข้าชมพิพิธภัณฑ์สวนสัตว์น้ำนะคะง่ายมากเลยต่อไปกิจกรรมที่สามนักเรียนก็มาดูด้านล่างด้านซ้ายมืออีกนะคะว่าตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วใช่ไหมต้องรับประทานอาหารเที่ยงเวลาเท่าไหร่นักเรียนก็เขียนซ้ายมือนะคะซ้ายมือนักเรียนเขียนเวลาส่วนขวามือนะคะนักเรียนเขียนกิจกรรมนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะครูก็ฝากการบ้านไว้สองหน้านะคะสำหรับการบ้านสองหน้านี้ครูอนุญาตให้ส่งได้จนถึงวันพฤหัสตอนเย็นนะคะ นักเรียนสามารถส่งได้จนถึงวันพฤหัสตอนเย็นนะคะ ครูไม่ว่านะ ถ้านักเรียนพรุ่งนี้นักเรียนทำไม่เสร็จนะ แต่ฝึกทำนะ อย่าพยายามทำงานค้างนะคะ จะได้ไม่เป็นภาระของผู้ปกครองนะคะ ดูคลิปของคุณครูถ้าไม่เข้าใจให้โทรมาหาคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ